อุ้ย อย่างนี้ก็เสร็จ ชน <laughs> ชน หมุนหมุนต่อไปหมุน
หมุนหมุน
หมุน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  หมุน หมุน หมุนหมุนต่อไปหมุนหมุนหมุน หมุนเอาหมุนหมุน หมุน หมุน หมุนเอาหมุนเอาหมุน
หมุน
เอาหมุน
เยอะ หมุนต่อชา
ถอยหลังขึ้นภูเขาแล้ว เพื่อนกูจะขึ้นภูเขาแล้วเพื่อน
เฮลโล
กูจะขึ้นภูเขา อย่ายิงกูกูจะขึ้นภูเขา
เฮลโล
กูจะขึ้นภูเขา
ให้มึงตกภูเขาไง
เอา ไอ้เหี้ย กูสั่งพยายามขึ้นภูเขาไปแต่ อุ้ย
อุ้ย
แน่ดีนะกูเลี้ยวทันสัส อุ้ยโอ้ใกล้เคียงใกล้เคียง ไอ้หนีเขาเขาเขาหนีว่ะเขาหนีว่ะ เฮ้ยกูเห็นควันมันละ อุ้ยเอาดีไปจันบ้าน รถคว่ำไอ้เหี้ยรถกูคว่ำ ฮะ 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 โอ้ เอ้ย ดิบ
เอา
ดิบ
หาแล้ว
เอาเอา เอา ไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย ตาย
เอา
ตายได้ว่าเมื่อกี้โดนเต็ม
เมื่อกี้
ที่ ต่อกันเลย ยืน ขี่ต่อกันเลย
กู กูกูชูกูชูนิ้วกลางแม่งเลยพอกูรู้ว่ายังไงกูไม่รอดแล้วยังกูชูนิ้วกลางแต่แม่ง
โอ้
เฮ้ยโอ้
อู้อู้
โอ้
อู้อู้
โอ้
อู้อู้ ไอ้เหี้ยอ้อมเหี้ย
มึงมึง มึงมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนไอ้เหี้ยมึงจะไปไหนโอ้เนี่ยพวกตะคิวดิน
เพื่อให้สุดชีวิต
เออ
เอาไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย แม่ง เกมเจ้นี่แม่งเอาแต่ขับวนวนวนกันโอ้ย
อ้าวเชี่ย มือกู แย่ละ
โอ้มันโดนได้ไงวะไอ้เหี้ยกูโคตรโง่เลย เออ
ไอ้เหี้ยมือหลุดประจำเลยสัตว์
โอ้ เออ
เอ้ย ไอ้เหี้ย
แม่ง ลอยเลย มันจงเลง มันจงเลง เออไอ้เหี้ยไอ้กูยิงไม่ออกไอ้สัตว์กูเลื่อนเมาส์ลงแล้วมันไม่ยิงให้กู
ไอ้
กูเลื่อนเมาส์ลงแล้วมันยิงไม่มันไม่ยิงให้กูอ่ะไอ้เหี้ยเกมมันยาอ่อน เอ้า
เอ้า
กูยิงไงกูยิงใส่ตัวเองตาย
โอ้โหบอกแล้ว บอกแล้วมันโดนด้วย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยไป แย่วะ
เอ้าไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว
ไอ้ไผ่เหี้ยมึงโยนวะเนี่ย
เอ้ยกูไม่ได้ย้อนกูโคตรกู กูสงสัยเฉยว่ามันเป็นจริงหรือเปล่ากูเลยลองมึงกูเลยลองเกิดมาแล้วกูก็กดยิงแล้วกูแล้วกูก็ตายตามที่คาด จัดบ้าน เฮ้ยไม่โดน ไอ้เหี้ยปากกระบอกปืนมึงชนแขนกู มา วนวนวน
เฮ้ยโอ้โห
โอ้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 ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย
เสียว
โอ้แลกกัน ไอ้เหี้ยแลกกัน
โอ้โห
เอ้ยโอ้โหนี่มันเต้นรถกูรถถังกูตีลังการถถังกูคว่ำเออ เออมาคุมมาหากันนี้ตรงนั้นลูกนั่นทำไมโอ้โหเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวอะไร
เนี่ยมันจะนกมั่ว
เอาไว้อยู่แล้วไปเลยลำเล็บมาอีกไปเลยลำดู เทียนมาก็ยานมันหมด
แม่งเอ้ยแม่งชนกูรถกูตีลังกาหนึ่งทีเดี๋ยวก็ความตายอุ้ย ไอ้เหี้ยมือหลุดเลยสัตว์
อุ้ย
ชน เออ
เหลือ เหี้ยแม่งอ้อมได้เลยเหี้ยโคตรเกลียดแล้ว
ดูท่ามันขับรถ เอากูกูดึงผิดมือเออวัดเอาเหี้ย
มึงไม่ตาย
เออกูงงเมื่อกี้
เหี้ยโดนเต็มๆแล้วไม่ตาย
แม่งยิงใส่กูเต็มๆแล้วกูไม่ตายไอ้เหี้ย อุ้ย
ถังมาเลยจ้า
เอ้ย
เฮ้ยจะกดยิงนะเหี้ยตายนะ
โอ้
ตายไหมอ๋อ
ยชนกูทำไมเนี่ยอ๋อเอาเขียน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 
อ๋อนั่น ตายยา
เฮ้ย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 โอ้โหไอ้นี่มันโอ้โห
โอ้ โอ้ อะไรไอ้เหี้ยงี้ตก
ในบ้านมันมีอะไรอะ ยิงอัดเอ้าไอ้เหี้ย กูกูกูยิงอัดบ้านใกล้เกินกูตายเลย กูว่าแม่งเมาเน่าอะไรเหี้ย
หมอไม่เน่าอ่ะ
กูว่ากูว่ากูได้คลิปตั้งชื่อปกอะไรเหี้ย หมุนวนจนเมาเน่าไอ้เหี้ย
อ้าม
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่มึงไหนวะ
เป็นการเป็นการเล่นที่โคตรเหนื่อย เออ
เอือ
โดนสักทีไอสัตว์ เอาเอามือมือมือ
มือ
มือ
มือเป็นอะไรวะมือ มืออะไรหรือมือ
ชนหน่อยอือ มาหมุนวนต่อ ไอ้เชี่ยนี่ อุ้ย
เอือไอ้
เมื่อไหร่มันจะเล็งถึงสักทีวะ เออโอ้ไม่โดนไอ้เหี้ย โอ้ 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 เอ้ยเอ้ยเราตันกับก็ มันอยู่ไหนวะโอ้มันอยู่นี่
เชี่ยละเชี่ยละเมาส์หลุด เหี้ยไอ้เหี้ยเมาส์หลุดไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย ตอนนี้คือมือกูมันไม่มีแรงแล้วอ่ะไม่มีแรงที่จะ หันเหี้ยอะไรอีกแล้วอ่ะมันถึงขีดจำกัดของกูแล้วอ่ะแม่
หลักการฝึกเมาส์ที่ดีที่
อาการปวดแขนกูลามถึงไหลแล้วเนี่ยอย่ายิงโอ้โอ้โอ้ ตูมฉุดมีมีเฟนสวัสดี สวัสดี มันอยู่ไหนวะไม่ควันรถแม่งเต็มไปหมดเลย กูเห็นแล้วกูเห็นมันอยู่หลังกูเนี่ยไอ้เหี้ย มันอยู่ข้างๆกูเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างขวากู ไปไหน เออ
เฮ้ยเย้ย ไม่ถึงเลย
Every time I come, a nigga gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow, and then I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna.
ดีเจต่าย รีมิกซ์